แต่ว่าดูนี่เฮ็ดครับ
สวัสดีครับเสี่ยคุณครับ สวัสดีเสี่ยหำพะลุง
ว่าไหนครับ
เสี่ยคุณรูปรอ
มันก็คือผมมาท้ายเชียร์หรอก
มาจากวัดพับใหญ่ เอาตัวอะไรเฮ้ยนี่
20,000
20,000
35,000
35,000แม่ลูกลูกแม่ให้ลูกผู้
แม่35,000ก็ต่อได้ รับส่งที่อำเภอเมืองสวง
ไกลกับเพื่อเมืองกันบ่โชคได้บ่
แต่เอาเงินคือเขาขามมัน
35,000 บาทครับ
ต่อได้ต่อได้
ลูกกับลูกแม่ แม่ท้องมากบ่เฮ้ย
พอบอกหรอกเขาว่ามันสม2 เดือนแล้วย่านรับประกันให้เขา
สูง140บวก งัวเสียคุณ ต่อรองได้
ต่อรองได้
รับส่งแต่อำเภอเมืองสวง
แม่น
ฝากเบอร์โทร
087
087
238
ฮะ
238
238
1332
1332ห้อยคุณ รูปรอ
ยังว่าได้ขายมาแล้วตัว
ก็ยิ้มไปตัว
มันได้ขายสักตัว
คันให้ซะได้ขายซะคันอยากขาย นี่ครับเขาเสียคุณ เสียจ้อยไปเสียแล้วเสียจ้อย ใส่เอาหำเจ้าของเจ้าเอามาขายแล้วบ่เอาตัวไหนนี่
เศร้าเก่า
เศร้าเก่าแม่สาว สาวเก้าแม่สาว เครื่องดำ ของไผเพอเวอร์เอา
ผมก็ได้รู้ก่อน
ของเจ้าเอามาตัวเดียวจังเลย เอาฝากเบอร์โทรเอาหำ
061
061
223
223
9252
9252
เสียจ้อยจะยัง
เสียจ้อย
เหลือสอง แล้วให้ได้บ่รับก่อน
ได้อีกแล้วตัวหนึง
ลามไปหยังมันบ่ได้ขายได้ลามเลย
ว้ายก็ล่ามไปกวดแล้วเนาะ
นี่เดี๋ยวลามเลยหานี่เนี่ยได้อยู่ดีตัว
เอา ขอบคุณครับ